เม็ดถั่วนะครับเป็นถั่วเป็นถั่วฝักไม่ใช่ถั่วฝักยาวสิถั่วปีนะครับ ก็ใส่ เม็ดถั่วลงไปด้วยแล้วก็เราก็ใส่พร้อมกันกับข้าวนะครับคลุกเคล้า ให้เข้ากันแล้วก็เราก็ใส่ ลงไปแบบนี้นะครับใส่ลงไปแล้วก็เราก็ต้มนะครับ ต้มแล้วก็แล้วแต่ว่าจะ ข้าวมันจะสุกช้าหรือเร็วนะครับ ก็ไม่มีเวลาที่ฟิตตายตัวก็แล้วแต่ว่าเราจะ ต้มนานไหมนะครับ ถ้านานเกินไปก็อาจจะเละนะครับ ก็ต้องให้พอดีพอดีเนาะแล้วก็คอยดูนะครับถ้าเกิดว่าเรา ใช้มือหรือว่าใช้ ช้อนแหย่ลงไปถ้ามันนุ่มแล้วก็แสดงว่าข้าวที่เรา ต้มเนี่ยมันสุกแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ หนึ่งร้อยกว่าคนดูที่เข้ามาชมไลฟ์สดนี้นะครับนี่คือ นี่คือใบไม้กวาดนะครับอ่าไม่ใช่ใบไม้กวาดดอกหญ้านะครับ ใบที่ทำไม้กวาดดอกหญ้าผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นเอาไว้สำหรับทำขนมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวต้มมัดหัวควายนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมัดติดด้วยกันสามหัวนะครับ สามหัวละสามลูกนะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ข้าวต้มมัดหัวควาย เวลาเราต้มนะครับเราก็มัด มัดติดกันแบบนี้นะครับทุกคนนี่ ไม่แน่ใจว่าอ่า หลายๆท่านเคยเห็นไหมครับนี่เราก็มัด แล้วเราก็เอาไปต้มนะครับ ลองทำกินดูนะครับก็อร่อยดีนะครับถ้าเกิดว่ามีใบ ของใบที่เขาทำไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยลองเอามาทำดูนะครับ จะใส่ถั่วดินจะใส่ข้าวก่ำ ผสมกับข้าวเหนียวที่เราจะต้มก็ได้นะครับ ต้มให้สุกแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่คือใบของใบไม้กวาดดอกหญ้า เอาไว้ ทำขนมนะครับเป็นขนมกินเล่นหรือ ถ้าเป็นของอพี่น้องชนเผ่าเขาก็จะ ทำในช่วงของอมีพิธีกรรมนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงนะเขาจะมีพิธีกรรมมัดมือนะครับ เขาก็เลยใช้ ขนมเป็นข้าวต้มมัดหัวควายเนี่ย เป็นส่วนประกอบในของพิธีกรรมด้วยนะครับ เวลากินแล้วก็กินจิ้มกับน้ำตาลแบบนี้นะครับ หรือจะใช้โรยโรยมะพร้าวนะครับ มะพร้าวที่เราขุดแล้ว แล้วก็น้ำตาลลงไปก็จะเพิ่มรสชาติความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะลองชิมกับน้ำตาลเพียวๆนะครับ ไม่มีมะพร้าวนะครับ อืม อร่อยดี อร่อยดีมีประโยชน์ ของโปรดประโยชน์เยอะ นี่ครับทุกคน นี่ จิ้มกับน้ำตาล แล้วก็ทานได้เลยนะครับ หรือเราจะโรยน้ำตาลแล้วก็ถ้ามีมะพร้าวขุดก็จะเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะหวานหวานมันๆนะครับ ถ้ามีมะพร้าวเนี่ย อร่อยมาก นี่ครับ ต้มเสร็จแล้ว รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นทรงกรวยนะครับ เวลาต้มนะครับ น้ำที่ใช้ต้มเนี่ย ถ้าใส่ใบเตยนะครับ ก็จะเพิ่มความหอมให้กับข้าวต้มมัดที่เราต้มนะครับ ถ้าบ้านไหนที่มีใบเตยเนี่ยก็ใส่ใบเตยลงไปในน้ำที่เราต้มด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่มความหอมอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่เป็นข้าวต้มมัดหัวควายนะครับ ผมไม่เห็นข้อความในแชทไม่รู้ว่ามันไปตั้งตรงไหน